ครับ นี่คือลูกมะฮอกกานีครับลูกโตมากเลยนะครับ ซึ่งใกล้จะแก่ละนะครับลุงหลินก็ลองเด็ดมาพิสูจน์ สักลูกนึงนะครับ นะฮะเมล็ดผลของมะฮอกกานีนะครับซึ่งข้างในก็จะมีเมล็ดเล็กๆเยอะมากเลย ซึ่งนะครับมีกรดไขมันอิ่มตัวนะครับซึ่งตัวนี้ ก็ตามข้อมูลนะฮะก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องของโรคลำไส้ได้นะครับ แต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของ <laughs> ผู้ชาย <laughs> ท่านชายนะครับเมล็ดข้างในนะ อย่าลืมพลาดไม่ได้เลย เพราะตัวนี้นะฮะมีคนเอาไปทดลองแล้ว นะได้ผล นะแต่ว่าได้ผลมากน้อยเดี๋ยวลุงหลินจะตามไปพิสูจน์ ว่า จะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับลูกสวยนะฮะสวยมากเลยนะครับมะฮอกกานีมะฮอกกานีนะฮะ นะหลายท่านอาจจะเคยคุ้นหูบางท่านอาจจะไม่คุ้นหูเพราะว่า ประโยชน์ตั้งแต่รากจนถึงใบเลยนะครับแต่สำคัญที่สุดคือเนื้อไม้นะลายสวยมากๆเลยบางคนเอาไปทำกีตาร์เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะทำเตียงลายสวยมากพี่น้องนะครับปลูกไว้นะครับเป็นพืชที่ กฎหมายเขายกเว้นนะครับก็เหมือนตระกูลสะเดาอะไรประมาณนี้นะครับเป็นไม้อายุกลางๆแต่ว่าถ้าเอาไว้นานก็นานเหมือนกันหลายสิบปีสี่สิบห้าสิบปีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอโตมันสักยี่สิบปีนี้เขาก็ตัดมาทำเฟอร์นิเจอร์กันละนะครับเอามาแบ่งปันกันเล็กน้อยเม็ดมะฮอกกานีโหลูกโตนะเดี๋ยวลุงหลินเอาไปตากแดดแล้วก็เดี๋ยวแกะเมล็ดออกมาเดี๋ยวจะถ่ายโชว์ให้พี่น้องคนที่ศึกษาข้อมูลหาความรู้เกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเจอกันใหม่คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม